สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนะคะ ชั้นปีที่สอง คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะในกิจกรรมที่สองจัดของขึ้นรถไฟนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณครูได้ ให้นักเรียนทำกิจกรรมไปนะคะ มีนักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วบ้างเอ่ย ค่ะ แล้วมีบางคนนะคะยังไม่เข้าใจในโจทย์ที่คุณครูให้ไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ มาดูคำชี้แจงให้นักเรียนจัดของลงในโบกี้รถไฟตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยระบายสีตามขนาดของกล่องลงในช่องโบกี้รถไฟอย่างน้อยหนึ่งวิธีนะคะ เงื่อนไขมีอยู่ว่า รถไฟ มีสามโบกี้ แต่ละโบกี้สามารถบรรทุกของได้สามหน่วยนะคะกล่องใส่ของมีอยู่สามขนาดดังนี้นะคะ ขนาดที่หนึ่งนะคะ มีหนึ่งหน่วยสีเขียวนะคะ อ่ะขนาดที่สองมีสองหน่วยสีส้ม และขนาดที่สามมีสามหน่วยนะคะ สีม่วงนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านะคะ จัดของสี่กล่องต่อไปนี้ จัดของสี่กล่องต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนทำอย่างน้อยหนึ่งวิธีใช่ไหมอ่าอย่างน้อยหนึ่งวิธีหรือใครอยากจะลองทำเยอะๆก็ สองวิธีได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนกล้องนิดนึงนะคะอ่า อ่ะวิธีที่หนึ่ง จัดของสี่กล่องต่อไปนี้นะคะ นักเรียนดูจะมี ขนาดของหน่วยนะ สีเขียวอยู่สอง สองหน่วยนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็สีส้ม อยู่สองเช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราจะจัดเนี่ยนักเรียนเห็นบล็อกไหมอ่ะบล็อกโบกี้รถไฟนะคะบล็อกโบกี้รถไฟมีหนึ่ง สอง สามบล็อกหนึ่ง สอง สามบล็อกเขาบอกว่าให้จัดลงสี่กล่อง นักเรียนจะจัดยังไงก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างอ่ะอันนี้หนึ่งใช่ไหม อ่ะสมมติครูเอาครูเอา สีเขียวลงมาอ่ะครูแทนสีเขียวด้วยขอไข่นะคะ แต่นักเรียนต้องไประบายนะอ่ะแทนสีเขียวด้วยขอไข่ ต่อไป สีเขียวใช้ไปแล้วนะคะ สีเขียวใช้ไปแล้ว นะคะ ทีนี้เหลืออีกสองอ่ะสองบล็อกใส่ยังไงใส่อันนี้ได้ไหมนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าใส่อันนี้ไปมันจะไม่พอนะคะมัน อ่ะนักเรียนก็มาดูอ่ะใส่สีส้ม ครูจะเลือกอันนี้นะ สีส้มนะคะ สีส้มนะคะ บล็อกนี้ครูใส่ครูใช้ไปแล้ว อ่ะบล็อกนี้ครูใช้ไปแล้วนะคะ ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม ได้สามกล่องอยู่เลยนะคะ อีกหนึ่งกล่อง ใส่อีกหนึ่งกล่อง อ่ะ เอานี้ได้ไหม ถ้าใส่อันนี้มันจะเป็น ถ้าใส่สีส้มนะคะ สีส้มก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม ก็ใส่ไม่ได้ นักเรียนก็ดึงอะไรคะ ดึงสีเขียวตัวนี้เข้ามา ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจัดได้ว่า เขียว ส้ม ส้ม เขียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กล่องตามที่โจทย์ต้องการนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จ หรือเราจะจัดวิธีที่สอง ก็ได้นะคะ จัดวิธีที่สองยังไงอ่ะ สามารถนำ อันไหนมาก่อนได้อ่ะ อย่างเช่นครูจะเอาส้มมาก่อน ส้ม ส้ม เขียวได้ไหมคะ ส้ม ส้ม เขียว อ่ะ ครบและสี่กล่อง ต่อไป เออ ครบแล้วสามกล่องนะคะ ต่อไปเหลือกล่องสุดท้ายเราก็เอาเขียวมา แบบนี้นะคะ วิธีที่สองก็จะเป็นส้ม ส้ม เขียว เขียวนะคะ สี่กล่องตามที่โจทย์ต้องการก็ถือว่าเสร็จ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะ จัดของห้ากล่องต่อไปนี้ อ่า จัดของห้ากล่องต่อไปนี้ อ่ะ ก็จะมีสองบล็อกสีส้ม สองบล็อกสีส้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้สามบล็อกนะคะ สีม่วง แล้วก็ สี เขียวนะคะ จัดห้ากล่อง นักเรียนจัดยังไงก็ได้แต่ห้ามเอาสีส้มแยกออกจากกัน สีส้มจะต้อง สองหน่วยนะคะ สีม่วงก็ห้ามแยก จะแยกได้เฉพาะสีเขียวเท่านั้น เพราะว่าสีเขียวเนี่ยเขาเป็นหนึ่งหน่วยนะคะ หนึ่งหน่วยเขาจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่สีม่วงกับสีส้มเนี่ยต้องไปด้วยกัน สีม่วงก็ต้องไปเซตของเขานะคะ สาม สามช่อง สีส้มก็ต้องไปเซตของเขาสามช่อง อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ แล้วก็ วิธีต่อไปนักเรียนทำเองเนาะ อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ คุณครูจะเอา สีม่วงมาเลย อ่ะ ครูแทนสีม่วงด้วยมอม้านะคะ อ่ะ ม่วง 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 แล้วทีนี้ อ่ะ ห้ากล่องครูเอา ส้ม ส้ม อ่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากล่องตามโจทย์ถือว่าถูกต้องนะคะ ทีนี้วิธีที่สองนักเรียนทำเองนะคะ